สวัสดีครับ วันนี้นะครับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับจะมาในเรื่องของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมครูเคยบอกแล้วนะครับ สิ่งแวดล้อมคืออะไร สิ่งมีชีวิตคืออะไร ซึ่งสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันในเรื่องของแหล่งที่อยู่นะครับ แหล่งที่อยู่ ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่ต่างๆนะครับ จะต้องมีการปรับตัวหรือปรับลักษณะโครงสร้างของร่างกายของเขาเนี่ยเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนั่นเองนะครับ มาดูแหล่งที่อยู่แรกนะครับ แหล่งที่อยู่แรกของเราก็คือในแหล่งน้ำ แหล่งน้ำเนี่ยก็จะมีพวกปลา มีกบ มี พืช เช่น ผักตบชวา และก็ผักกระเฉดนะครับ ปลาเนี่ยก็จะมีครีบนะครับ มีครีบไว้สำหรับในการว่ายน้ำ ส่วนกบเนี่ยก็จะมี พังผืดที่นิ้วเท้า เพื่อใช้ในการว่ายน้ำด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนผักตบชวาเนี่ยก้านของผักตบชวาเนี่ยจะมีช่องอากาศที่ จำนวนมากเพื่อให้ผักตบชวานั้นลอยน้ำได้นะครับ ส่วนผักกระเฉดเนี่ยจะมีนวมสีขาวล้อมรอบลำต้นไว้เพื่อให้เกิดการลอยน้ำด้วยเช่นเดียวกันเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อมา ที่อยู่ที่สองก็คือเป็น บริเวณที่มีอากาศหนาวก็คือขั้วโลกนะครับขั้วโลกเนี่ยจะมีหมีขั้วโลกอาศัยอยู่หมีขั้วโลกเนี่ยก็จะมีขนสีขาวนะครับเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อม มีขนยาวหนาเพื่อป้องกันอากาศเย็นนะครับแล้วก็ ยังจะมี อุ้งเท้าของมันนะครับที่หนานะครับเพื่อไว้สำหรับในการเดินใน หิมะด้วย ต่อมาก็จะเป็นนกฮูกนกฮูกขั้วโลกเนี่ยจะต่างจากที่อื่นตรงที่ขา เท้าของเขาเนี่ยกรงเล็บของเขาเนี่ยมันจะมีขนขนปกคลุมหนาแน่นเลยเพื่อเวลาเกาะกับกิ่งไม้ที่มีหิมะเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกเย็น ต่อมาก็เป็นเพนกวินเพนกวินเนี่ยก็จะมีขนที่หนานะครับขนจะแม้จะไม่ยาวก็จริงแต่ขนของเขาเนี่ยจะหนาและก็แน่นนะครับอัดกันแน่นอยู่ในบริเวณผิวทุกซอกทุกมุมเลยครับเพื่อป้องกันอากาศหนาวนะครับ หมาป่าขั้วโลกเนี่ยจะมีจมูกสั้นนะครับจมูกของเขาเนี่ยจะสั้นนะครับเพราะว่าอะไรเพื่อลดการระบายความร้อนนะครับเพื่อให้ความร้อนอุณหภูมิของร่างกายเนี่ยอยู่ในร่างกายตลอดเวลานะครับไม่อยากจะสูญเสียความร้อนตรงนี้ไปนะครับ บริเวณต่อมาบริเวณต่อมาเนี่ยจะเป็น บริเวณ ที่มีอากาศร้อนร้อนมากนะครับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ก็เช่นอูฐอูฐเนี่ยจะมีโหนกนะครับมีโหนกสังเกตได้ชัดเลยครับโหนกของเขาเนี่ยจะมีหน้าที่เก็บไขมันนะครับไม่ใช่น้ำครับอย่างที่ทุกคนรู้นะครับอ่ามันจะเก็บไขมันไว้สำหรับเป็นอาหารในเวลาที่ไม่มีกินนะครับแล้วก็จะมีบริเวณอ่าขนตานะครับขนตาของอูฐเนี่ยจะยาวเพื่อป้องกันฝุ่น ลำตัวของอูฐ กับกับพื้นนะครับเห็นไหมครับขา ขาของเขาเนี่ยจะยาวมากเพื่อป้องกันความร้อนจากพื้นทรายนะครับ พื้นทรายเวลามันได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์เนี่ยมันจะร้อนมากเพราะฉะนั้นขาจึงต้องยาวและเท้าเท้าเขาเนี่ยจะแบนนะครับจะใหญ่นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้จมไปในทราย ต่อมาก็เป็น จิ้งจอกทะเลทราย จิ้งจอกทะเลทรายเนี่ยจะมีหูที่ใหญ่ นะครับ ไว้ฟังเสียงนะครับ อ่า และจะมีขนนะครับ ขนที่หูของเขาเนี่ยเพื่อป้องกันทรายเข้า อ่า จมูก เมื่อกี้จมูกของขั้วโลกใช่ไหมครับ ยาว นี่จะเป็นสั้น สั้นเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีนั่นเอง ต่อมาพืชนะครับ พืชชนิดนี้ก็คือกระบองเพชรเป็นสัญลักษณ์ของทะเลทรายเลยก็ว่าได้นะครับ อ่า ต้นกระบองเพชรเนี่ยจะมี อ่า แหลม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 เนี่ย คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหนามครับ จริงๆแล้วมันคือใบ ใบที่มีขนาดเล็กแหลมนะครับ ใบที่มีขนาดเล็กและแหลมนะครับ เพื่อป้องกันการคายน้ำ เพื่อให้เก็บกักน้ำไว้ให้ตัวเองได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ เอ่อ กระบองเพชรเนี่ยจะเก็บกักน้ำไว้ที่ลำต้น เพราะฉะนั้นต้นกระบองเพชรเนี่ยจะมีลักษณะอวบใหญ่นะครับ อ่า เพื่อเก็บกักน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับ ต่อมา ต่อมาจะเป็นสัตว์ที่อยู่ทั่วไปนะครับ แต่จะเป็นพวกนก นกจริงๆแล้วเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายกันนะครับ จะมีปีก มีขา มี ปากนะครับที่คล้ายๆกัน แต่ถ้าเรามองลึกไปแล้วครับ จะมีสิ่งที่ต่างกันก็คือในเรื่องของ เอ่อ นิ้วเท้านะครับ นิ้วเท้าของนกเนี่ยจะมีสี่นิ้วนะครับ ขาแบ่งเป็นนิ้วหน้าสามนิ้วและนิ้วหลังหนึ่งนิ้วนะครับ เอ่อ จะมีขนาดเล็กนะครับ นิ้วเท้าของ นกเนี่ยจะมีขนาดเล็กเพื่อให้ความคล่องแคล่วในการยึดเกาะกิ่งไม้นะครับ กระโดดไปกระโดดมานะครับ แต่ตรงข้ามกับของไก่นะครับ ไก่เนี่ยจะมีสี่เท้าก็สี่นิ้วก็จริงนะครับ แต่ว่าไอ้นิ้วหลังของเขาเนี่ยจะยกสูงนะครับ ไม่เหมือนของนกนะของนกมันยกต่ำนะครับ ของนกอะไม่ยก แต่ของไก่เนี่ยจะยกสูงนะครับ และขาเนี่ยจะค่อนข้างจะใหญ่กว่า แข็งแรงนะครับ เพื่อใช้ในการคุ้ยเขี่ยหาอาหารนั่นเองนะครับ ส่วนเป็ด เป็ดเนี่ยก็จะมีเท้าที่มันเป็นพังผืดติดกันครับ เพราะว่าเป็ดเนี่ยจะ หาอาหารในน้ำนะครับ ในแหล่งน้ำ เพราะฉะนั้นก็จะมี ตรงนี้นะครับ เป็นพังผืดติดกันเพื่อใช้สำหรับในการว่ายน้ำด้วยนะครับ หลังจากนักเรียนเรียนแล้วนักเรียนก็จะต้องมาตอบคำถามตรงนี้นะครับ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับ ครูขอจบแค่นี้แล้วกันครับ